สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจชอบไหมถามใจ EP สามสิบห้า ขีดสรุปจ้ะ ก็หลังจากลองเล่นนั่นเล่นนี่ปล่อยบอททิ้งไว้ ก็ไอ้ World Boss เนี่ยก็เข้าไม่ได้นะครับ ไอ้ทำอาหารเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเล่นนะครับ ก็มีแค่เนี้ย คือมัน มันไม่ปลดล็อกสักทีอะ ซึ่งแบบอะไรวะ เออ มัน มันไม่ปลดล็อกสักทีแล้วแบบ เอ้า อย่างวะรู้สึกเงี้ย ซึ่งแบบ แล้วเมื่อไหร่จะไปด่านสองเวลสอง เมื่อไหร่จะปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเกมอะมีแค่นี้แบบมัน มัน เนี่ยมัน มันทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ยังไม่มีอะไรใหม่ให้เล่นเลยครับ แบบ มันมีแค่นี้จริงๆเหรอวะ มันดูเหมือนจะมีอะไรเพิ่มเติม ซึ่งเราอาจจะแบบว่า เออ ชอบ ชอบเล่นเกมทำอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบโดนล่อหลอกมาด้วย เฮ้ย มันเป็นเกมทำอาหารด้วยนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย คือเราเกิดมาในยุคที่ Facebook มี อ่า Restaurant City แล้วก็มีอะไรนะ พวกเกมที่เปิดร้านอาหารน่ะ เออ ไอ้เกมยุคนั้นน่ะ มันแบบเหมือนไปแบบหาของมาเพื่อทำอาหารพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ แล้วแบบ เออ เราก็แบบ เอ๊ะ หรือจะมีแบบนั้นวะ เอ๊ะ หรือแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ สรุปไม่มีอะไรเลยจ้ะ แล้วเราก็มีสัตว์เลี้ยงที่แบบวิ่งตามตะมุตะมิอยู่สองตัว อืม ซึ่งแบบ ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ หรือ หรือมันอาจจะเป็นการที่ อ่า เขาเพิ่งเปิดตัว เขาเพิ่งแบบเริ่มต้นเซิร์ฟ มันยังไม่มีอะไรเปิดใหม่หรืออะไรอย่างงี้ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเล่นมาสามวันแล้วเนี่ย มันยังไม่มีอะไรใหม่แล้วคือแบบ มันอาจจะเป็นการดำเนินเรื่องช้าของผมก็ได้ที่แบบเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ผมก็พยายามให้เวลากับเกมนี้พอสมควรนะช่วงที่ผมว่างอะ แต่แบบมันยังไม่ปลดล็อกอะไรเลยอะ ซึ่งแบบ เอ้า อะไรวะ ก็เลย เออ โอเค งั้นก็ขอสรุปนะครับ เป็น ไอ ดี แอล อี นะครับ แบบผ่านด่านนะครับ ก็จะเห็นตัวละครผู้หญิงน่ารักน่ารัก วิ่งไปวิ่งมาฟันฉวะฉะฉวะฉะนะครับ แล้วก็มีน้องแมวเดินตามเนี่ยครับ ตอนแรกก็จะเป็นที่ใส่ชุดเชฟเนาะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาสองตัวนะครับ ตัวที่สามจะปลดล็อกด่านที่ห้าร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเล่นไปเล่นมาเพิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ ซึ่งปลดล็อกค่อนข้างยากนะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเติมเงินเนาะ มันจะมีแพ็กเกจเติมเงินเด้งขึ้นมาใหม่แบบเรื่อยๆจนแบบน่ารำคาญ มีให้ดูโฆษณาครับ อ่า พวกถ้าสมมติเราอยากสุ่มของหรืออัญเชิญของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะมี เดี๋ยวนะมันจะอยู่ในไหนวะ ไม่ใช่ อันนี้แพ็กเกจที่เด้ง อ่า มันจะมีใน เดี๋ยวนะ อ่ะ ร้านค้า ร้านค้า จะอยู่ในนี้ครับ แพ็ครายวัน เลื่อนลงไปข้างหลัง เนี่ยครับ ดูโฆษณาได้สองครั้งต่อวัน แล้วก็จะได้พวกเนี้ยนะ อืม ซึ่งแบบ อืม จะบอกว่าไงดี คือเหมือนถ้าจะผ่านไปด่านที่แบบเปิด ที่เปิดที่ว่านี่ก็คือเนี่ย ไอ้พวกใส่ skill พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแบบ อืม มันอาจจะไม่ทันใจผู้เล่นหลายๆคนหรือเปล่า อย่างผมอะ ผมก็รู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ทันใจผมขนาดนั้นนะ มันไม่ได้มีอะไรให้เล่นขนาดนั้นน่ะ อืม แล้วก็ถ้าแบบ ผ่านด่านคุณก็ต้องปล่อยให้มันเล่นเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ให้มันสะสมของสะสมเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแบบ อืม มันอาจจะ น่าเบื่อไปนิดนึงสำหรับใครหลายคนนะครับ โอเค ก็ ขอจบสรุปแต่เพียงเท่านี้ครับ อืม อาจจะไม่ใช่แนวผมก็ได้นะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมจะพาไปเล่นเกมอะไร แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ